สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับผม creepermanhar ครับ วันนี้ครับผมจะ มาดูวิธีการ ผมจะมาเสนอวิธีการทำสิ่งที่เรียกว่า เดี๋ยวก่อน มันคือเจ้านี่ครับ ซึ่งเจ้านี่มันคือ ปืนใหญ่ ซึ่ง หลายคนอาจจะรู้วิธีการทำแล้วนะครับแต่ปืนใหญ่ของเราไม่ธรรมดาครับ สามารถยิงได้2กระบอกและลูกเดียวกัน เดี๋ยวจะมาสาธิตการยิงเลยครับ โอ้ โดนไปคงเสียวแน่ สำหรับวิธีการทำมันนะครับ ซึ่ง ไอ้พวกนี้ผมเก็บก่อนซึ่งเราต้องเตรียมบล็อกอะไรก็ได้ ซึ่งผมจะเอาบล็อกทองคำ ปุ่มกด redstone reflector น้ำ และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ TNT ไปทำกันตรงไหนดี ทำเลดีๆ ที่นี่ ที่ไหน ครับเราไปว่าเราทำที่นี่กันนะครับสำหรับวิธีการทำปืนใหญ่แบบง่ายนะครับ เราแค่การ วางบล็อกครับ เรียงออกมาแล้วครับ ซึ่งผมจะเรียงออกมา 8 บล็อกครับพี่น้อง 8 บล็อกครับผม ซึ่งทางด้านนี้ เราจะเอาขึ้นมาและ สำหรับมาปิดด้านบนนะครับ ซึ่งต่อจากนั้นเราก็มา ก่อด้านข้างเลย เจอ ผู้ลิขิต ก่อด้านข้างครับ ซึ่งเราจะก่อขึ้นมาเป็นด้านข้างจะก่อขึ้นมา2บล็อกนะครับ ซึ่งจากนี้ เราจะก่อมันมา ก่อมันอีก ก่อมันจนสุด โอ้ ผมลืมไอ้นี่ได้ไง สำหรับอีกอย่างอุปกรณ์อีกอย่างนึงครับ บล็อกอะไรก็ได้ที่มีอยู่ครึ่งบล็อกครับ ผมเลือกใช้แผ่นหินนี่ครับ สำหรับวิธีการทำเราแค่หินวางไว้ เทน้ำให้ทั่วครับ เทให้ทั่วเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ วางเรดสโตน ให้ถึงตรงนี้ครับ และอีกด้านหนึ่ง เราจะวาง reflector ซึ่ง เราจะวางสัก 4 อันกำลังดีครับ ซึ่งเราสามารถเร่ง ให้มันนานๆขึ้นได้โดยการกดคลิกขวาครับ3 1 2 3 แล้ว 1 2 3อ้าวเฮ้ย อะไร 1 1 2 3 1 2 3 1 2 แล้วก็ 3พี่น้อง ซึ่งตอนนี้ เราทำการเชื่อมต่อ redstone แล้วก็วางปุ่มกด จากนั้นก็ จะเรียง TNT ได้ ในเมื่อเราเรียง TNT ออกมาแล้ว ดูซิว่า มาดูอานุภาพของมันกัน เราทำการจุด แล้วก็ เดี๋ยวก่อน โอ้ ผมลืมไปอย่างหนึ่ง TNT มันจะจุดไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ใส่ redstone ซึ่งผมลืมยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เรามา ตะกี้ถือว่าเป็นการลองลูกปืนนะครับ และ นี่ครับของ จริง แท้แน่นอน ครับ และเราก็จะ บุ้ม ตูมโอ้โห แกะน้อยของเราไปแล้วครับผม สำหรับการทำให้ปืนใหญ่กัดเป็น2บ้องแบบนั้นนะครับ เราแค่ทำการ ก่อ บริเวณด้าน ข้างของมัน เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ครับ และ ทำเหมือนกับปืนใหญ่ด้านเมื่อกี้นะครับ แค่ทำให้มันติดกัน และตอนนี้เราก็วาง วาง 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 แล้วก็วาง อีกที วางแผ่นหินลงไป เทน้ำ จากนั้นเราก็เทน้ำนะครับ และ ที่สำคัญ เรดสโตน ครับสำหรับกลไกปืนใหญ่แบบนี้ครับ เพื่อความสวยงามครับเราจะทุบปุ่มกดออกและย้ายปุ่มกดมา ตรงนี้ตรงกลาง ตกแต่งอีกสักนิดหน่อย จากนั้นก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราต้องมี ตัวอะไรสักอย่างมาทดลองซึ่งจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจาก creeper น้อยๆ โอ้บักดินเพียบ และแถมขนแกะมาอีกอัน3ตัวกำลังดี จากนั้นก็มาวาง TNT กัน วางวางวาง เรามาดูกันครับ creeper ทั้งหลายอยู่ ในหลุมแล้วจากนั้นก็ ชิวไป อ้าว ปืนใหญ่แหลก ครับสำหรับเมื่อกี้ โอ้ ลืมไปครับว่า เราไม่ควรจะใส่เกิน ซึ่งวิธีซ่อมนี้ เดี๋ยวก่อนครับ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับคนที่ทำกลไกปืนใหญ่ผิด สภาพก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับผม ซึ่งผมจะเรียกอาการนี้ว่า ปืนใหญ่แตก What's the need to สำหรับไอ้พวกแกะพวกนี้ช่างหัวมันต่อยมันอีกทีนะให้มันไปไหนไกลๆจากนั้นเราก็มาวาง TNT กันต่อ จะเป็นอะไรครับ สำหรับปืนใหญ่นี่ครับ เราสามารถใช้บล็อกอะไรก็ได้มาครับและ หนูทดลองของเรา Creeper และ จะขาดไม่ได้ และ เราจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้คือปืนใหญ่ นะครับนี่แหละที่เรียกว่ากลไกถูกต้อง ลูกกระสุนต้องเปะเด้งไปและจากนั้นก็บุ้ม ซึ่ง creeper ของเรา ตายไป2รอดชีวิตเหลือ1ครับ ครับเรามา ท่านผู้ชมเห็นสิ่งนั้นครับนั่นคือมหาปืนใหญ่ ที่ผมได้ทำการปรับปรุงกลไกโดยการ ทำกลไกแบบเมื่อกี้เรียงกันหลายๆอันและผมได้ทำการวางไว้ด้านบนด้านล่างซึ่ง บรรจุกระสุนเรียบร้อยพร้อมยิง และ เรามาดูอานุภาพของมัน จุด แล้วก็ ปุ้ม ครับ นี่เป็นอาการแหลกเล็กๆน้อยๆนะครับโอ้โห ดูสิครับแหว่งเลยครับผม เมื่อกี้ครับละ หา ถ้าทีอยู่ไกลจากสายตาเรา สักประมาณหนึ่งมันจะพื้นดินมันจะ ไม่ระเบิดนะครับแต่ว่า เราจะต้องกลับออกไปก่อนครับ กลับสู่เมนูหลักเข้าเซิร์ฟเวิร์คิวแมนหาเข้ามาอีกที มันอาจจะมีหลุมขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่ง ผมก็มีครับผม นี่ครับโล่งเตียนกันไปเลย ครับสำหรับอานุภาพของมันร้ายแรงมาก สำหรับปืนใหญ่นี้ครับไปดูกับปืนไกลกันใกล้ๆอีกทีครับอ้าวเกิดอะไรขึ้นอีกว่า เกิดอะไรขึ้น เรียบร้อย ครับเราไปดูกลไกมันอีกทีนะครับซึ่ง ปืนใหญ่แบบนี้ครับเราได้ ทำการเหมือนกับปืนใหญ่ดอกลูกเมื่อกี้ ปรับกระบอกให้มันยาวขึ้น แล้วก็เพิ่มจำนวนกระบอก เพิ่มชั้นมันจะให้กลายเป็นแบบนี้ครับสำหรับ การนำเสนอของผม ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ และผมขอ ลาไปพร้อมกับ สิ่งที่ผมรู้สึกคือ Creeper